ครับก็ขณะนี้หมู่บ้านสารภีก็เกิดเหตุไฟไหม้ครับนี่ครับ รอบที่ห้าแล้วครับนี่ครับ อ่าเนาะ ซึ่งจาก ตอนนี้อากาศร้อนมากครับนี่ครับ ก็ตอนนี้ก็ไฟไหม้คอกวัวครับนี่ครับ
ไม่ใช่ร้อนเพราะ เพราะเพราะโลกครับร้อนเพราะไฟครับ
วัวเอ้ยนี่ลุกแล้ว
วัว
นี่ครับ ควันขโมงเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ
ใครสูบกัญชาแถวนี้
ยิงยุงครับยิงยุง
ครับเหมือนควัน
ใครสูบกัญชาแถวนี้
ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สิบบอยดัมซิ่งดินดวนครับ อันนี้ผมก็มาทำการไลฟ์สดให้ดูครับนี่ครับ ไฟไหม้ครับ ตอนนี้ก็ไหม้อยู่ที่เกิดเหตุบ้านสารภีหมู่ที่หกตำบลสี่เหลี่ยมครับ อำเภอประโคนชัยครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ รถดับเพลิงกำลังไอ้นี่อยู่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ กู้ภัยบ้านสองเมืองได้ทำการดับเพลิงอยู่ครับนี่ครับ ครับก็ตอนนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ